สำหรับประเด็นการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
อือฮึ
ซึ่งก็จะมีการแบบกระพือว่าเอ๊ะ พรรคกล้าธรรมที่หลายคนมองว่าจะเป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า ทำงานนี้สำเร็จเนี่ย อาจจะได้เพิ่มโควต้ารัฐมนตรีหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ก็มีคนไปถาม
ค่ะ
คุณประเสริฐจันทรวงทองนะคะบอกว่าตอนนี้มีแรงกระเพื่อมจากสสในพรรคเพื่อไทยนะคะ
อือฮึ
มีสัญญาณมาหรือยังว่านายกจะว่ายังไง คุณประเสริฐก็ตอบเหมือนกันเรายืนยันไม่มี ส่วนของพรรคเพื่อไทยก็ทุกคนยังทำงานเป็นปกตินะคะ เวลานี้อยู่ในที่ประชุมพรรคสสเขาก็มีปัญหาที่รับฟังมาจากประชาชนที่เขาสะท้อนมาเยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปรับครม.แค่อยากให้รัฐมนตรีเข้าไปแก้ปัญหา อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นี่ถามว่าการสะท้อนแบบนี้จะทำให้เรื่องไปถึงนายกว่าไม่สนองต่อนโยบายหรือไม่นะคะ คุณประเสริฐบอกว่าไม่ทราบเป็นความคิดเห็นของสส ซึ่งรัฐมนตรีก็ได้เข้าไปชี้แจงในที่ประชุมพรรคแล้ว แล้วขณะนี้พรรคกล้าธรรมเองได้จำนวนสสเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างแรงกระเพื่อมไปถึงเรื่องของการปรับครม.หรือไม่ คุณประเสริฐบอกว่าไม่ทราบ แต่สัดส่วนของรัฐบาลยังเหมือนเดิม เพราะเขายังอยู่ในซีกรัฐบาลแค่เพิ่มมาอีกหนึ่งเสียงคิดว่าไม่น่ามีอะไร
อืมอืม
นะคะ
ค่ะ
คือพูดง่ายว่าแหมคุณธรรมนัสก็ได้มีแค่หนึ่งเสียงเอง จะมาเป็นอีกหนึ่งเก้าอี้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้ก็เป็นการโยนแบบนี้ออกมาแล้วทีนี้
อาก็ make sense
ใช่ ถามว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถนำเก้าอี้สสที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาเพิ่มโควต้ารัฐมนตรีได้หรือเปล่านะคะ คุณประเสริฐบอกว่าไม่ทราบเป็นเรื่องที่นายกต้องตัดสินใจ
อืม
หลายคนมองว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยเป็นพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทยที่คอยสู้ศึกเลือกตั้งในเขตที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่ง
อืม
คุณประเสริฐบอกว่าพรรคกล้าธรรมมีแนวทางของเขาอยู่แล้ว คงไม่ใช่สาขาของพรรคเพื่อไทย ต้องเข้าใจว่าสมาชิกส่วนหนึ่งของพรรคกล้าธรรมเนี่ยก็มาจากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเขาก็จะมีสสในพื้นที่ภาคใต้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการช่วงชิงพื้นที่ตรงนั้นเป็นเรื่องของการแข่งขันทางการเมือง แล้วพรรคกล้าธรรมถือเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดของพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะคะ คุณประเสริฐบอกว่าทุกพรรคไม่ใช่แค่พรรคกล้าธรรม หมายถึงทุกพรรค คือ
ทุกพรรคเป็นพันธมิตร
พูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญนะไม่เหมือนกับไม่
ค่ะ
จะบอกว่าไม่ให้ราคามากขนาดนั้นนะคะ การเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะส่งผู้สมัครสสครบทุกเขตหรือไม่นะคะ คุณประเสริฐบอกว่าก็น่าจะนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ส่งครบทุกเขต
โอ้ยพรรคอย่างเพื่อไทย พรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยแบบเนี้ยต้องส่งครบทุกเขตแหละเพราะเก็บคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
เพราะสิ่งที่เขากลัวอะไรรู้ไหม เขากลัวว่าการผงาดขึ้นมาของพรรคกล้าธรรมหรือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
อืม
แล้วสไตล์ของผู้กองอ่ะเขาจะเป็นคนที่เมื่อเขาลุยแล้วเขาลุยแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหม
อืม อา
สิ่งที่น่ากังวลก็คือการส่ง ทับซ้อน
อือฮึ
การส่งสส
และแข่งกันเอง
แล้วแข่งกันเอง แล้วจะกลายเป็นตัดคะแนนกันเอง เพราะงั้นมันก็เลยทำให้พอเห็นฝีมือแล้วไง คนที่ต้องรู้สึกหวาดระแวงก็คือคนในเพื่อไทยเองที่กลัวว่าร้อยเอกธรรมนัสเองจะส่งคนของตัวเองเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวมาทับพื้นที่
ทับพื้นที่ของสสเพื่อไทยเองนั่นแหละนะคะ
ค่ะ นะก็